คุณเชื่อเรื่องผีบ้านผีเรือนไหมคะ แต่วันนี้เรามีเรื่องจะมาแชร์ให้ฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเรื่องที่อยากเล่า เป็นเรื่องของเจ้าป๋อง เป็นเรื่องที่เจ้าป๋องก็ถ่ายทอดให้ฟัง เจ้าป๋องเนี่ยเขาแต่งงานอยู่กินกับแฟนเขามาหลายปีแล้ว แต่เขาเป็นคนต่างจังหวัดทั้งสองคน แต่อยู่กันคนละจังหวัด เขาก็มีข้อตกลงกันว่า ถ้าถึงเทศกาลที่หยุดยาว เช่นปีใหม่หรือสงกรานต์อย่างเงี้ย เขาก็จะสลับกันไปว่า เทศกาลไหนไปบ้านเธอ เทศกาลไหนไปบ้านฉัน แล้วก็มีอยู่เหตุการณ์หนึ่ง ที่เจ้าป๋องเนี่ยเขาก็ต้องไป หยุดยาวเนี่ย ไปเที่ยวแล้วก็พักผ่อนที่บ้านของแฟนเจ้าป๋อง ซึ่งอยู่ต่างจังหวัดเหมือนกัน เรื่องราวก็ดำเนินไปว่าหลังจากที่กลับจากที่ทำงาน แล้วก็รอแฟนเลิกงานของเขาเลิกงาน ก็แต่งเนื้อแต่งตัวเตรียมข้าวของไว้ล่วงหน้าแล้วบรรจุใส่รถ เขามีรถเก๋งคันเก่งของเขาแหละ ก็พากันไปเดินทาง หลังจากกลับมาจากทำงานแล้วทั้งคู่ แล้วก็อาบน้ำแต่งตัว แล้วก็เดินทางกันในช่วงค่ำนั้นเลย ก็กะว่าไปบ้านถึงบ้านดึกหน่อย หรือไม่ก็อาจจะเป็นใกล้สว่างของอีกวันหนึ่ง คือบ้านเขาก็อยู่ไกลเหมือนกัน เรื่องเล่ามันมีอยู่ว่า วันนั้นน่ะ ไปถึงก็ค่อนข้างดึกแล้ว ก็ขนข้าวขนของลงแล้วก็เรียกว่า สักพักหนึ่งก็เตรียมตัวไปตลาดเช้าเลย ก็ไปหาซื้อของมาทำกินกันแล้ว พอช่วงสายๆก็งีบไปสักงีบนึงแล้วก็ออกไปเหมือนว่าไปเที่ยวละแวกแถวบ้านของแฟนเจ้าป๋องเนี่ยเขาก็มีสถานที่เที่ยวหลายหลายที่ เที่ยวตระเวนเที่ยวกันทั้งวัน จนตกเย็นก็ซื้อข้าวของกันมาทำหมูยงหมูย่างก็คือไอ้พวกเรียกอะไรหมูย่างกระทะร้อนในพวกหมูย่างเกาหลีอะไรกินกัน รวมทั้งหมู่ญาติของแฟนเจ้าป๋องด้วยทีนี้พอหลังจากเสร็จปาร์ตี้ประจำเทศกาลแล้ว เจ้าป๋องก็แฟนก็รีบจัดแจง หามุมเข้าที่มุมชอบแล้วนะ ก็จะพักผ่อนกันเจ้าป๋องเนี่ยยังไม่เคยมาพักที่บ้านของแฟนเขาเลย ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เจ้าป๋องไป เขาก็เอาเต็นท์ไม่ใช่เต็นท์มันเป็นมุ้งสปริงที่กางอ่ะออกมากางนอนมุมหนึ่งของบ้าน แต่เป็นมุมในสุดแต่พวก น้องหรือว่าญาติเขามาก็มุมใครมุมมันแต่ว่าบ้านที่เจ้าป๋องนอนกับมาพักอาศัยนอนเนี่ยก็จะเป็นบ้านแม่ของเขาละแล้วก็จะพวกพี่ๆอะไรเนี่ยเขาก็จะไปอีกหลังนึงส่วนแล้วก็เราในละแวกนั้นถ้ามันมากันเยอะหลายคนก็ไปอาศัยรีสอร์ทที่เขาเปิดใกล้ๆนะนอน แต่แฟนเจ้าป๋องเนี่ยเขาเลือกที่จะนอนที่บ้านแม่เพราะว่าเขาจะ save เงิน เขาก็เลยนอนเพราะว่าเขากินง่ายอยู่ง่ายแล้วตัวเจ้าป๋องเนี่ย เจ้าป๋องบอกว่าวันนั้น ก็ตะเวนเที่ยวกันจน ทั้งวันก็เพลียกลับมาก็มากินหมูย่างแล้วก็อาหารรอบเย็นก็รู้สึกว่า อิ่มเต็มที่ละมันก็ผ่านง่วงแล้วนะ แต่ก็นั่งคุยกันจน ก็ ขนาดง่วงนะก็นานๆเจอกันทีเนาะก็สนทนาคุยกันไปคุยกันมาก็ตกราว 5 ทุ่มฝ่าขนาดจะรีบนอนเพราะว่า <laughs> ง่วงเพลียแต่ว่ามันมาแล้วเนาะนานๆเจอกันทีเขาก็คุยกันน่ะ หลังจากที่สลายตัวเข้า ที่ใครที่มัน เจ้าป๋องเนี่ย เขาก็นอนก็มีมุ้งเขาก็มีแฟนเขาลูกชายตัวเล็กของเขาคนหนึ่งแล้วก็เจ้าป๋องก็นอนไปสักพักหนึ่งเจ้าป๋องมันมีความรู้สึกว่าเหมือนมีใครมาอยู่ข้างมุ้งแล้วก็ก้มๆเงยๆเป็นเหมือนยายคนแก่มันก็นึกเป็นคนที่มีอายุนะเป็นคนแก่ผู้หญิงนะที่มีอายุมาก้มๆแล้วก็ดึงมุ้งดูนะ แล้วก็เขาก็จะพูดประมาณว่า มาจากไหนกันวะเนี่ย มานอนเต็มไปหมด ใครวะเนี่ย มานอนกันเต็มไปหมดเลยมาจากไหนกัน เสียงของ ผู้เฒ่า ที่เป็นผู้หญิงที่ว่าชะโงกหน้าแต่งตัวเป็นคนพื้นบ้านนะพื้นบ้านของเขาอะ แล้วดูจะแบบค่อนข้างไปพื้นบ้านแบบ ออกจะโบราณหน่อยนะก็คือเหมือนมีอายุมากๆแล้วก็อย่างเช่นนุ่งสิ้นเหรอแล้วก็ใส่เสื้อ เป็นแบบ เจ้าป๋องเล่าว่าเป็นเสื้อคล้ายๆแบบ เหมือนชนเผ่าพื้นบ้านของเขาอะนะ เจ้าป๋องก็มองแล้วก็คิดว่าคงเป็นญาตินั่นแหละญาติผู้ใหญ่เขาคงมานอนอยู่มุมในมุมหนึ่งทีหลังที่มันนอนละมั้งถึงไม่เห็นหน้ายังไม่เห็นหน้าน่ะเขาคงมาสมทบตอนรอบดึกหรือเปล่าเพราะมากันหลายเจ้าก็นานๆเนาะเวลาถึงเทศกาลก็จะเดินทางกันมาแล้วก็จะมีญาติผู้ใหญ่ที่รอลูกหลานมาเนาะก็ บางทีก็มาสำรวจตรวจตามันคิดของมันไปเองนะตอนนั้นนะมันคิดว่าต้องเป็นแบบนั้น จนเจ้าป๋องก็ ง่วงอะนะปนกับเพลียก็ได้ยินหูก็ฟังไปแว่วแววแววแต่ยายอะยายคนที่มาเลาะดูมุ้งแล้วก็เลิกเหมือนเอาหน้ามาจ่อข้างมุ้งอะแล้วก็ ส่องดูว่าใครนอนในมุ้งแล้วก็พูดอยู่อย่างนั้นว่า มาจากไหนกันเนี่ย มานอนกันเต็มบ้านเลย ไม่รู้มาจากไหนกัน เจ้าป๋องบอกสงสัยยายจะไม่รู้หรือเป็นยายของหรือเป็นญาติผู้ใหญ่ของนางเมียเขาก็ไม่รู้ที่นอนข้างๆแต่เห็นมันนอนเฉยมันไม่ได้สนใจเลยมันคงหลับสนิท แต่ตัวเจ้าป๋องอะเคิมๆแล้วก็ได้ยินบางทีก็ลืมตาแบบแต่มันมืดนะแถวบ้านนอกเนาะเวลามืดเขาปิดไฟแล้วก็ไม่ได้สว่างอะไรก็จะมองเห็นก็แค่เหมือนแสงจันทร์ที่มันเข้ามาเท่านั้นที่มันลอดหน้าต่างมาแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นบ้านเปิดโล่งให้ลมพัด อะไรเขาเรียกลมพัดเพื่ออากาศถ่ายเทได้ดีก็เห็นตะคุ่มตะคุ่มแหละแต่ไม่ชัดเจนเพราะไม่ได้เปิดไฟ มันก็ทนนอนหลับไปแหละเหมือนนั่นได้ยินเสียงนะแล้วแกก็เลาะเลาะอยู่รอบมุ้งอยู่อย่างนั้นแหละ แต่ไอ้ป๋องไม่รู้จักก็ไม่รู้จะไปพูดยังไงจะไปว่ายังไงเนาะมันก็นอนฟังมันไปเรื่อยๆเพลินๆเคลิ้มๆขนาดนางเมียที่เป็นลูกหลานยังไม่ลุกขึ้นมาดูเลยเจ้าป๋องก็เกรงใจยายคนนั้นอยู่เหมือนกัน แต่ก็ความง่วงความเพลียมันก็เรียกว่าเหมือนคนหูหนักละนอนไปอย่างนั้นแหละเดี๋ยวเมื่อมันก็ฟังเหมือนแกบ่นอย่างนั้นน่ะ มาจากไหนกันเนี่ยนอนเต็มบ้านไปหมด ไม่รู้มาจากไหนกันใครกันเนี่ยอะไรแบบเนี้ย สักพัก เจ้าป๋องก็ม้อยหลับไปด้วยความเพลีย มาตื่นเช้า ก็อาบน้ำอาบท่าแล้วก็เตรียมจะออกไปหาของกินหรือไม่ก็ไปเที่ยวละแวกที่แถวนั้นเขามีสถานที่เที่ยวต่างๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เจ้าป๋องถึงกับสตัน ก็คือ ยายคนเมื่อคืนที่เจ้าป๋องหลีตาขึ้นมอง แล้วจำเขาหน้าเขาตาได้จากแสงลางๆที่มันลอดมาเข้ามาในบ้านเป็นแสงของพระจันทร์มันจำได้ว่าเป็นรูปภาพของยายที่ติดอยู่ตรงฝาผนังข้างบ้าน ของบ้านแฟนมัน แล้วก็มีคำว่าชาตะมรณะ มันคือ ยายของ เมียมันนี่เองแต่เขาตายไปแล้วแล้วมันก็จำได้ว่าเนี่ยคนนี้แหละที่มาเลิกมุ้งดู แล้วก็ว่าเหมือนสงสัยแล้วก็พูดว่ามาจากไหนกันวะ เป็นใครว่ามานอนกันเต็มบ้านเต็มช่องไปหมดเลย เล่นเอาเจ้าป๋องถึงกับสตันแล้วก็ ไม่รู้จะพูดไปก็ไม่รู้ว่า เมียมันจะเข้าใจหรือเปล่า เจ้าตันไอ้เจ้าป๋องก็เริ่มออกอุบาย เพราะมันคืนนี้มันนอนอีกมันคงไม่ได้แล้วล่ะ เพราะว่ามันรู้สึกว่า เต็มที่มันแล้วเพราะมันเจอเหตุการณ์แบบนี้มันเลย อ้างว่ามันมีธุระ แล้วมันบอกว่ามันต้องรีบกลับ เพราะว่าหน่วยงานที่มันทำเขาเรียกตัวพิเศษขึ้นมา มันก็เลยตีรถกลับเลย แล้วมันก็นำเรื่องราวเหล่านี้ มาถ่ายทอดให้ฟัง เราก็วิเคราะห์ไปตามความที่รู้น้อยของเรานะหรือว่าอาจจะเป็น ผีบรรพบุรุษของมันบอกใช่แน่ๆแหละถ้าคำว่าผีบรรพบุรุษเพราะมันก็เห็นว่าเป็นรูปภาพของคนตายซึ่งเป็นยายของเมียมันแล้วมันก็เลยเล่าให้แม่ยายมันฟังกับเมียมันฟังทีหลังพอพูดตอนนั้นเดี๋ยวเขาจะทำให้มันไม่ได้กลับไงอาจจะพูดนู่นนี่นั่นหรือไม่ก็หาว่าไปรังเกียจหรืออะไรเปล่าหรอกมันหลอนมากกว่าที่มันกลับ แล้วมันก็นำเรื่องมาเล่าต่อให้ฟัง ก็เลยบอกเนี่ยแหละอาจจะเป็นผู้เฒ่าที่ว่าเขาตายแล้วแต่ว่าเขาไม่ได้ไปไหนเขาอาจจะอยู่เป็นผีบ้านผีเรือนก็ได้ นี่คือเรื่องเล่าของเจ้าป๋องที่เจอมา เล่นเอาสยองไปเหมือนกัน ก็เลยนำมาถ่ายทอดให้ฟังว่า เรื่องราวแปลกๆแบบนี้ก็มีนะ นี่เป็นประสบการณ์ที่ถูกแชร์มาจากเจ้าป๋องเรื่องเกี่ยวกับผีบรรพบุรุษของเจ้าป๋องที่เมียเจ้าป๋องที่เขายังอยู่ที่บ้านที่ บ้านเดิม ของเมียเจ้าป๋องหรือเรียกอีกอย่างว่าผีบ้านผีเรือนก็เป็นไปได้นะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับฟังมาจนจบก็ขอให้มีความสุขกับการรับชมวิดีโอหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ และถ้ายังไม่เคยกดติดตามช่องของสังวาลย์ชอบเล่าช่วยกดติดตามให้ด้วยค่ะและก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปว่าเราจะนำเรื่องราวอะไรมาเล่าให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมรับฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ